สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมื้อนี้ค่ะ วันพุธที่ 27 สิงหาคม 2568 ค่ะ จินตนา Channel นะคะมื้อนี้บรรยากาศ คือเก่าค่ะ คุณผู้ชมฮานอยฮานอยสามนอยแล้วก็ของอาจารย์พงษ์พารวยสามนอยค่ะ แต่ว่าของอาจารย์ของพ่อเซียนเพลงค่ะสี่นอยค่ะคุณผู้ชมมีกาชาด แล้วก็มีปกติ VIP พิเศษนะคะ ของเพิ่นมีสี่นอย ส่วนของอาจารย์พงษ์พารวยมีสามนอยค่ะ ปกติพิเศษ VIP ตะวันเพิ่นเน้นปกติกับ VIP สองนอยค่ะ คุณผู้ชม ให้มาสามนอยแต่ว่าเน้นสองนอยค่ะ เน้นบ่คือกันเด้อค่ะฮานอยของอาจารย์พงพารวยเมื่อวานเข้า85ค่ะ เข้า85ส่วนของพอเซียนเพ่งหมู่บ้านบ่ได้ลงให้ค่ะหมู่บ้านนี่เพราะว่าอาจารย์เพิ่นลืมส่งเลขให้ <laughs> จินตนาก็บ่ได้ท่วงเพิ่นค่ะ คุณผู้ชมยากหลายเมื่อวานไปนวดค่ะ ปวดขาค่ะ ขาพับนะคะ ขาพับ มันไม่ดีดออกค่ะ คุณผู้ชม นางพับเพียบเหรอเวลาเฮายืดขาออกมันบ่ออกไหมคะมันติดนะไหมนี่ผู้เคยเป็นบ่ค่ะ วิธีเพิ่นนวดเพิ่นก็นวดดีดีๆค่ะ เพิ่นเฮ็ดบ่เจ็บค่ะ คุณผู้ชมกะนวดดีอยู่กะรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะมื้อนี้ดีขึ้น ก็เลยบ่ได้ออกไปไสค่ะมื้อนี้ อาจจะลงแนวทางลาวพัฒนาไปนำเก็บบักทั่วไปปลายข้างค่ะ ลงฮานอยเสร็จแล้วก็จะต่อด้วยลาวพัฒนาเด้อค่ะ ลาวพัฒนาก็รวมเซียนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าฮานอยนี่มีสองอาจารย์สองเซียนค่ะก็คือพอเซียนเพ่งกับของอาจารย์พงษ์พารวย มีเท่านี้ค่ะ มีสองเซียนที่เพิ่นให้แนวทางฮานอยมากค่ะกะเข้าดีอยู่เด้อค่ะ คุณผู้ชม ของพอเซียนเพ่งมือวันที่ 25บ่ค่ะ วันที่25เพิ่นให้มาสายๆค่ะ จินตนาบ่ได้ลงให้เพิ่นเพิ่นให้มาสายๆค่ะ เพิ่นให้มาหลังจากจินตนาลงของอาจารย์พงษ์พารวยแล้วเนาะค่ะ เพิ่นจังให้มาก็เลยบ่ได้ลงให้เพิ่นค่ะ แต่ว่าแนวทางเพิ่นผัดเข่ามื้อนั้น58เข่าเนาะค่ะ58มาเป็นทุกมื้อละค่ะ บัดที่นี่มื้อวานนี้บ่ได้ทวงเพิ่นค่ะ เพิ่นเลยบ่ได้ให้ เพิ่นเลยบ่ส่งให้ มื้อนี้ค่ะ ทวงแต่เช้าเลยนะคะ จะได้ลงพร้อมๆ กัน ก็เลยส่งมาให้แล้วค่ะ เดี๋ยวลงไปนำกันเลยเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ มีทั้งหมดของเพิ่นสี่นอยค่ะ ส่วนของอาจารย์พงษ์พารวยสามนอย เน้นสองนอยค่ะ เน้นปกติแล้วก็ VIP ค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางกันเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ สิเข้าสิหลุดกะบ่ว่ากันเด้อค่ะ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้สำหรับผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ค่ะ แต่ประวัติของเพิ่นของอาจารย์พงษ์พารวย เข้ามาคักมาแน่ค่ะ เข้าม่วนคักม่วนแน่ ปี 67 เข้าทุกมื้อทุกรอบนะคะ จนว่าเพิ่นว่าเซาเฮ็ดเถาะยูทูบนะ <laughs> มานั่นฮานอยนี่ว่าซั่น <laughs> จะได้มีรายได้ว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม ถึงขนาดนั้นเลยนะคะ อันนี้เป็นความม่วนกันเด้อค่ะ คุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางค่ะ คุณผู้ชม ฮานอยสองอาจารย์ค่ะ ค่ะ แนวทางฮานอยของวันที่ 26 ที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม ของอาจารย์พงษ์พารวยค่ะ เพิ่นให้มามีทั้งหมด 10 คู่ก็คือไปกลับเนาะค่ะ จริงๆ มีแค่ห้าคู่ค่ะ สังเกตดีๆ ค่ะ มีแค่ห้าคู่ แต่ว่าไปกลับด้วยมันเลยเป็นคือจังหลายเนาะค่ะ เป็นคือจังเต็มตาเลยนะคะ จริงๆ มีแค่นี้ค่ะ คุณผู้ชม นี่ มีแค่นี้นะคะ มีแค่ห้าคู่ น่ามอง น่าจับตาดูอยู่ค่ะ มีแค่ห้าคู่ แต่ว่าไปกลับด้วยค่ะ เข้าเมื่อวานนี่ 58 ป่ะคะ 85 หรือ 58 นี่แหละ เข้าอยู่ค่ะ คุณผู้ชม เมื่อวานเข้า แต่เมื่อก่อนน่ะ เข้าทั้งบนและล่างค่ะ เพราะฉะนั้นตามต่อค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้ค่ะ วันนี้นะคะ ของมื้อนั้นเข้า มื้อวันที่ 25 บ่เข้าค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าของวันเนี้ยเข้า 39 เอ้ย เข้า 3 เข้าอันบน 63 แล้วก็ไอ้ 57 ค่ะ เข้าบนล่างเลยค่ะ คุณผู้ชม ของ VIP เด้อค่ะ มื้อนั้นเข้าค่ะ เพิ่นเน้นสองนอยค่ะ คุณผู้ชม อ่ะ เบิ่งของมื้อนี้ค่ะ วันนี้ที่ 27 ค่ะ 27 ของมื้อนี้ อาจารย์พงษ์พารวยให้วิ่ง 6 กับ 7 ค่ะ ให้รูด 6 กับ 7 แต่ว่าส่งไปทาง 7 หลายกว่าค่ะ บ่เห็นมีจับคู่ใส่ 6 6 บ่จับคู่ใส่หยังเลยเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่แน่บ่นอนค่ะ คุณผู้ชม รูด 6 กันไว้นำบ่หรือจั่งใดค่ะ ก็เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็บ่ได้สัมภาษณ์อาจารย์เพิ่น ก็ให้มาแบบนี้ก็เอามาลงมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ จับคู่ค่ะ มีทั้งเบิดห้าคู่ ไปกลับนำเป็น 10 ค่ะ บนล่างนะคะ สามนอยเน้นปกติและ VIP นะคะ เน้นปกติและก็ VIP เดี๋ยว ดอกจันโตเน้นกันเด้อค่ะ คุณผู้ชมจะได้ชัดเจนนะคะ เน้นตรงที่ดอกจันนั่นนะคะ บ่เน้นกับเบาๆค่ะ คุณผู้ชม 47 74 48 84 49 94 75 57 85 58 ค่ะ ของฮานอยวันนี้นะคะ คุณผู้ชม อันนี้ของอาจารย์พงพารวยค่ะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ อาจารย์พงพารวยที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ เพิ่นของเพิ่น เพิ่น โอ้ย มีความสุขกับฮานอยค่ะ เพิ่นม่วนทุกมื้อค่ะ คุณผู้ชม ม่วนม่วนเลยล่ะค่ะ เพิ่นก็เลยชวนจินตนาค่ะว่าเอามาลงให้คุณผู้ชมเบิ่งนำแหน่ แนวทางเขาดีปานนี้ อยากให้คุณผู้ชมเห็นว่าซั่นค่ะ ค่ะ ผู้เพิ่นมักม่วนนำว่าซั่น เอาค่ะ ลองไปกับอาจารย์พงพารวยเบิ่งเด้อค่ะ มื้อนี้ค่ะ แต่ถ้ามันก็มีเข้ามีหลุดค่ะ คันบ่เข้ามื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยนะคะ แทนเจ้าของแนวทางเพิ่นก็คืออาจารย์พงพารวยค่ะ ขอโทษแทนเพิ่นนะคะ ถ้าแนวทางบ่เข้า เพราะว่าเป็นการคำนวณเนาะค่ะเนาะ แต่ที่ผ่านมาก็พูดได้ แต่ปัจจุบันก็อย่างที่เห็น รอเบิ่งอนาคตว่าสิเข้าหรือบ่เข้าเนาะค่ะเนาะ คันบ่เข้าก็ขอโทษ แต่ถ้าคันเข้าก็ตามต่อค่ะคุณผู้ชม เข้าบ่เข้าก็ตามต่อเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้มาเนาะ จากการคำนวณฟรีนะคะ แต่ถ้าผู้ใดหมานผู้ใดปังกะค่าสมุดปากกาเพิ่นนำเด้อค่ะคุณผู้ชมนะคะ เบิ่งก่อนค่ะคุณผู้ชมเนาะ ก่อนจะไปเบิ่ง อันนี้ฮานอยวันที่ 27 สิงหาคม 2568 ของพ่อเซียนเพ็งนะคะ พ่อเซียนเพ็งแยกมาเลยค่ะ กาชาดมีสี่คู่ กาชาดมี 27 72 77 แล้วก็ 22 ค่ะ แปลว่าเน้น 2 มี 2 กับ 7 เท่านี้นะคะ พิเศษค่ะ มี 34 38 31 48 แล้วก็ 41 ค่ะ อันนี้คือพิเศษค่ะคุณผู้ชม ส่วนปกติมี 68 61 60 81 80 ค่ะ VIP มี 38 39 30 89 แล้วก็ 80 นะคะ อันนี้เพิ่นแยกเป็นน้อยๆอยู่ค่ะ แต่ละน้อยมีห้าคู่ สี่คู่ สี่คู่ก็คือกาชาดค่ะ ห้าคู่ก็คือพิเศษปกติและ VIP ค่ะคุณผู้ชม อ่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ ขอให้ทุกคนปังๆนะคะ คุณผู้ชม ร่ำๆรวยๆกัน มีความสุข มีเงินทองใส่อย่าขาดมือนะคะ คิดสิ่งใดให้สมปรารถนานะคะ ไปเที่ยวฮานอยวันนี้ ขอให้สนุกเพลิดเพลิน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับจินตนา Channel นำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ